โอ้ ขอพูดบ้างดิ เนี่ย ฮัลโหล อะไรนะ คิดถึงใช่ป่ะ พูดเลยว่าเขาคิดถึงเต็งมากเลย แบบว่าไม่ได้ขึ้นกรุงไม่ได้เข้ากรุงนานมาก รู้สึกดีมากที่ได้มาในวันนี้นะฮะแล้วก็รู้สึกดีมากที่เจอ หน้าตาสวยๆที่มานั่งรอทุกคน นะฮะ อะไรนะ อย่าไปไกลเดี๋ยวมองไม่เห็น พูดเลยว่านี่คือโซน VIP นะครับที่น้องๆนั่งอยู่ โซนด้านหลังอาจจะเห็นหน้าที่ชัดนะฮะแต่โซนด้านหน้าเนี่ย พูดตรงว่ามันมุมเสยชัดๆ ถอยดีกว่า รู้สึกขาดความมั่นใจ นะ เนาะ ฮะ ทางนู้นก็บอกให้ไปทางนู้นทางนู้นก็บอกให้ไปทางนู้น โทษนะฮะ อันนี้เวทีหรือสนามฟุตบอลนะฮะ พูดเลยว่า พี่เข้าใจว่าน้องคง ไม่ได้ปลดปล่อยพลังมาหลายเดือน พี่เข้าใจ ว่าน้องคิดถึง น้องแบบไม่ให้โอกาสพี่พูดเลยอะนะเอาตามสบายนะลูกนะฮะ ตามสบายตามสะดวกเลยนะฮะไม่ว่ากันนะครับอยากตะโกนตอนไหนตะโกนอยากกรี๊ดตอนไหนกรี๊ดเลยไม่ว่ากันนะครับ พูดเล่นเอาจริงด้วย นะฮะ เดี๋ยวขอทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการก่อนสวัสดีครับ นะ ตามสบายเลยนะ อะไรที่ทำให้สบายใจเราทำนะฮะ ก็นะครับวันนี้ก็มาพบกับริทนะฮะก็เป็นงานที่แบบว่า ไม่มีใครจุดพลุใช่ไหม เสียงเหมือนพลุกำลังขึ้น นะครับก็วันนี้ก็ได้มาพบเจอกันกับริทนะครับเป็นงานที่แบบว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากนะครับแล้วก็ปลื้มใจอย่างยิ่งมากที่ได้มางานนี้นะฮะ โซน VIP จะหมดอยู่แล้วเนี่ย คุณได้เห็นในสิ่งที่ข้างหลังเขาไม่เห็นกันนะ หมายว่าได้เห็นใต้คางของลิฟ นะฮะ เหนียนจ้ะ นะฮะ เฮ้ยเก็บกดนะลูก ไม่ได้เก็บกดนะ พี่ขอเข้างานแบบเป็นทางการนิดนึง คุณพี่ท่องมานานมากตอนอยู่หลังเวที พูดเลยว่า เรื่องวิชาการพี่จำได้หมดแต่เรื่องชื่องานพี่จำไม่เคยได้สักงานเลย นะฮะ วันนี้นะครับพี่ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ดีใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับเป็น ชื่องานว่า ดินอุดม น้ำสมบูรณ์ด้วยพระบารมีครับ งานนี้นะฮะเป็นงานที่แสดงให้ถึง พระอัจฉริยภาพนะฮะ ทางด้านดินและน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ